สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้จ่ายเงินรายได้ของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นที่ผู้บริหารท้องถิ่นหรือท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ซึ่งท่านสามารถที่จะมอบอำนาจ ให้หัวหน้าสถานศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้อนุมัติงบประมาณดำเนินโครงการหรือกิจกรรมต่างๆได้นะถามว่าสามารถอนุมัติได้ในวงเงินเท่าไหร่ ในการมอบอำนาจของผู้บริหารเนี่ยนะครับให้เป็นหน้า อำนาจของผู้บริหารหัวหน้าสถานศึกษาเนี่ยสามารถอนุมัติได้ในวงเงินไม่เกินเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมตาม ระเบียบนะครับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งเป็นฉบับปัจจุบันที่ใช้อยู่นะครับ ซึ่งผมจัดทำคลิปนี้เนี่ยก็ตรงกับวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวเรามาดูใน ข้อที่เกี่ยวข้องกันนะครับก็คือในระเบียบเนี่ยอยู่ในข้อ สิบสี่ นะครับ ในข้อ สิบสี่ กำหนดว่าให้ผู้บริหารท้องถิ่นก็คือท่านนายกนะครับไม่ว่าจะเป็นนายก อบจ.นายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตาม นายกอาจจะ ให้นายกเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัติ การดำเนินโครงการหรือกิจกรรมของสถานศึกษา เว้นแต่กรณีดังต่อไปนี้ผู้บริหารท้องถิ่นอาจจะมอบอำนาจเป็นหนังสือให้หัวหน้าสถานศึกษาก็ได้นะครับก็คือมอบอำนาจให้หัวหน้าสถานศึกษามีอำนาจในการอนุมัติได้มีอะไรบ้าง วงเล็บหนึ่งก็คือการดำเนินการโครงการหรือกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ที่มีวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทอันนี้มอบอำนาจให้หัวหน้าสถานศึกษาได้นะครับ และสองก็คือการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่ไม่ได้กำหนด ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เฉพาะที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของผู้เรียนที่มีวงเงินเนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่ได้กำหนดเอาไว้ในแผนแต่เป็นความจำเป็นความเร่งด่วนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของผู้เรียนวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ